สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับเกม Bad to Bad Apocalypse นั่นเองนะ อ่าฮะ อ๋อ ไอตอนผมจริงๆแล้วอ่ะผมอัดไปแล้วนะทุกคนแล้วผมแม่งอัดไกลมากๆว่าไงดีไกลแบบไกลจัดๆเลยเว้ยแต่ทุกคน โปรแกรมอัดไฟล์แม่มเสียแล้วผมรอแล้วผมอัดเป็นชั่วโมงเว้ยคือไอ้ก่อนตอนที่ผมอัดใช่ป่ะผมอัปเกรดบิ๊กฟุตไปเจอบอสตรงนี่ครับผมคุณเห็นตรงพื้นที่เลเวล5ไหมนั่นแหละผมไปเจอบอส1ตัวเว้ยแล้วสุดท้ายผมก็โดน ตบโดนบอสตบถึง2ครั้ง รอบแรกคือผมตาย ปกติใช่ไหมรอบที่2ผมไปเอาของเว้ยแล้วก็โดนบอสตบ แล้วก็โดนบอสตบซ้ำอีก ผมขอพูดตรงๆว่าโคตรเลย นะครับผมไม่ได้ล้อเล่นด้วยแม่งมากเลย บอสคือแบบโห บอสมันไม่ได้โหดนะผมเอาตามตรงนะ มันไม่ได้โหดอะไรเลยนะแต่นะครับ บอสมัน เน้น spawn ลูกน้องเยอะๆทุกคน แล้วพอเน้น spawn ลูกน้องเยอะๆใช่ไหม ผมก็สู้ไม่ได้เว้ยเพราะจำนวนลูกน้องมันเยอะเกิน แล้วก็มันรอบนอกมันมีแล้วตอนนั้นนะมันมี cutscene นี่ไง แน่ๆเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เส้นเวลา เปิดเรื่อง ไม่มีช่วง cutscene นั้นแฮะ แสดงว่าไม่มีนะผมสรุปก็คือ ช่วงเวลานั้น ทางวิ่งที่ฐานใช้ดูเหมือนจะเป็นเชื่อมดูเหมือนว่ามันจะไม่เชื่อมต่อที่อื่นเลยฮะ ก็น่าจะใช่นะแต่ว่า มันบอกว่าไอคิริน่าหรือไอผู้หญิงคนนั้นนะผมที่เป็นมนุษย์นะผมบอกว่า ให้เรามาซ่อมเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการนะผมแล้วเราจะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะผมที่เราจะบรรทุกคนเข้าไป ประมาณนั้นเราจะบรรทุกคนเข้าไปอ่ะมันเสี่ยงมากๆ แต่ก็มีโอกาสสำเร็จอยู่นะผมซึ่งที่นางบอกว่าเสี่ยงเพราะอะไรมันเป็นไปได้ในทางทฤษฎีนะครับ แต่ว่าทางปฏิบัติไม่รู้จะทำได้ไหม คุณเข้าใจใช่ไหม อือฮึ อ๋อ ของให้ซ่อมอันกระติดเดียวโอ้โห เอาตามตรงนะของให้ซ่อมนี่มีนิดเดียวนะครับผมแต่ว่าผมเอาไปคราฟโล่หมดแล้วไงเนี่ยโล่มันใช้400กว่าเลยนะผมก็เลยไปเอามา ผมไปคราฟมาเพราะผมต้องการคราฟโล่ตั้งแต่ต้นแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มน้ำมันกับเหล็กมานะครับเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว ว่าไง อ๋อไปได้ โอเค งั้นเดี๋ยวไปสถานที่เวล2แล้วกันนะ เอาตามตรงนะผมไปสถานที่เวล5มาแล้วแล้วทางใต้ที่ตามคอมเมนต์แนะนำอ่ะผมก็ไปแล้วนะผมตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนั่นเองนะ ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ที่นี่มันไม่ได้อันตรายจ๋านะผมมันค่อนข้างง่ายถ้าเทียบกับไอ้นรกนั่น กับไอ้นรกตรงนั้นนะผมเพราะว่าไอ้นรกนั้นคือแบบ ยากจริงนะผมนรกตรงนั้นอะ ไอ้นรกจุดตรงนั้นนี่คือนับว่าเป็นนรกได้เลยนะครับผม มันเป็นบอสที่ค่อนข้างอึด อึดธรรมดาไม่พอ อึดชิบหายแถมเรียกลูกน้องมาเป็น10ผมอยากเอา footage ให้ทุกคนดูมากเลยแต่ว่า ไฟล์มันเสีย แย่มากเลยทุกคน คือว่าจำนวนอ่ะมันก็ไม่ใช่น้อยๆไงแล้วผมโดนไล่ทีอ่ะมันเสกมาที10-20ตัวเงี้ย แล้วปืนผมเนี่ยที่กระสุนผมลดเนี่ยเพราะผมเอาไปเดี่ยวกับบอสมานะ แต่ว่าไฟก็ไม่รอด ก็อย่างที่ผมเล่าไปนั่นแหละตายไป2ครั้ง เป็นการตายที่ทุเรศมาก แล้วตอนแรกอ่ะผม craft bandage มาตั้ง50ผืนเลยนะ ตอนนี้เหลือ30กว่าผืนแล้วอ่ะ คือแบบกิกกี้บอสมันตบแรงมากทุกคนตบไม่กี่ทีร่วงอ่ะ ตบ3ทีนอนอ่ะ คือลูกน้องผมมาไปก่อนเว้ยแล้วพอลูกน้องผมไปปุ๊บ ตัวผมเองอ่ะ หรือว่าไอตัวแพนเนี่ยมันก็ติดเว้ย เหมือนมาไปติดตรงกลุ่มกลางน้องแล้วมันกลางกิกกี้ของบอสแล้วมันออกไม่ได้อ่ะ แล้วสักพักก็ร่วงก็เริ่มร่วงไปทีละคน2คนทุกคนแล้วก็ตายห่ากันหมดเลย หรือจะหนักๆเลยก็คือตายกันหมดไม่มีใครรอดนะผมนะ ตอนแรกเนี่ยไออันเนี้ยนะครับผมไอผ้า bandage สีเขียวเนี่ยมี8อันนะ ไม่ได้มี9แล้วผมใช้ไปกับการสู้บอสนั่นแหละ คุณผู้ชมก็ลองคิดดูดิว่าบอสมันตีแรงขนาดไหนอะ ฉันถูกพบสัญญาณของอิซาเบลนะฉันควรไปตรวจสอบรอบๆนี้ดู อิซาเบลไหน ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันมีเกาะแล้ว ว่าผมใช้ลูกซองเหมือนเดิมดีกว่า ไวกว่าเยอะ ตอนจะสู้บอสก็ค่อยใช้โล่เอา และตรงพื้นที่เวล5ที่ผมไปเนี่ยมันเหมือนจะเป็นประมาณรางรถไฟล้างอะไรพวกนี้ ประมาณพื้นที่ขนส่งสินค้าอะไรเงี้ยทุกคนในทะเลทรายอ่ะ อิซาเบล อิซาเบล เออ อิซาเบล ถ้าอิซาเบล พูดกับผมในตอนนี้ได้ประมาณว่า โอ้โห อันนี้คือหน่วยซูจริงๆใช่ไหม ทำไมมัน ลากอะไรมาเยอะกันขนาดนี้ เช้าแล้วเช้าแล้วยิงมันยิงมัน เช้าซะดีโอเค โอเค มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มาจากไหน สิบโทฟ็อกคุณปลอดภัยดีใช่ไหม ฉันมีเรื่องด่วนจะรายงานค่ะท่าน เมื่อกี้นางพูดอะไรอ่ะ ก่อนอื่นเช็คปากของคุณให้สะอาดก่อนเถอะนะ ว่ามา การสื่อสารของเราถูกตัดขาดแต่ฉันสามารถกู้คืนการเชื่อมต่อและรับการสนับสนุนทางปัจจุบันได้แล้ว อ๋อแล้วยังไงต่อ ระหว่างที่เราถูกจับอยู่ที่นี่ พวกประเทศที่มี AABM ได้เริ่มทำสงครามแล้วค่ะ อะไรนะสงครามเหรอ ยิ่งไปกว่านั้น มี AN 225 ระเบิดทำให้ถึงแม้เราจะไปถึงที่ไคโคนูเราก็ไม่มีพาหนะไปยังอวกาศสถานการณ์เลวร้ายมากเลยค่ะ เป็นข่าวร้ายจริงๆอ่ะ เป็นข่าวร้ายจริงๆแล้วสงครามที่เกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ หลายประเทศรวมถึงยูเครนและก็เมียนมากำลังร้องขอการสนับสนุนความช่วยเหลือจาก MSU และหน่วยงานรัฐบาลอื่นๆหวังว่าจะไม่สายเกินไปนะแต่ MSU ก็ยุ่งยากอยู่กับกองกำลังของพวกเขา กำลังของพวกเขาเองก็ถูกแยกออกจากกันฉันก็เองก็คิดว่าพวกเขาก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนักหรอก แล้วพวกเราล่ะคะท่านเราไม่มีทาง บินไปในอวกาศได้แม้ว่าเราจะไปถึงไคโคนูแล้วก็ตามอ่ะแต่ถ้าเรามีพาหนะขนาดเล็กเราออกจากสถานที่นี้ล่ะคะ นั่นเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลดีนะแต่ตราบใดที่ APEX ยังอยู่การหลบหนีทางอวกาศก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน แม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงพวกมันและหนีได้แต่ถ้าเราปล่อยให้พวกมันยังอยู่อาจจะมีคนบาดเจ็บแล้วตายมากขึ้นก็ได้ เราต้องหาฐานของพวกมันและทำลายปืนต่อต้านอากาศให้หมด รับทราบค่ะท่านฉันเชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แป๊บนะ ผมว่าผมจะเอาคนหนึ่งออกว่ะ โอ้เพื่อนโอ้พวกนายอยู่กับฉันมาเป็นเวลานานแล้วลิโก้ นายต้องเกษียณแล้ว ให้ฉันช่วยยังไงบ้างคะท่าน มาแทนลิโก้เลยน้องสาว เพราะว่านางเป็นปืนกลมือนางน่าจะโหดกว่าลิโก้ลิโก้มาเป็นคาไบอะ ไม่ใช่ว่าผมนั้นติดแต่อย่างไม่ใช่ผมเพราะว่าผมติดกี่นะแต่ คือถ้าเอาสถานการณ์ตอนเนี้ย นิโก้แม่งโคตรกากเลยเว้ยคือเราเอาปืนกลมือมามันยังดีกว่าเลยอะ เพราะว่า ภาพจำของผมมันยังชัดเจนเว้ยตอนที่ผมโดนบอสตบอะ บอสแม่งตบผมร่วงอะทุกคนคิดดูดิ ตบภายในแค่ไม่กี่วิอะ ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง โอ้ ภาพจำมันชัดเจนเกินไป ฮิวมัสคือตัวอะไรวะ ทุกคนเห็นปะเห็นไหมทุกคน ที่รู้คือเดี๋ยวเราต้องไปเอาไออีโก้มาด้วยนะ แล้วก็ดูว่าปืนของนางเนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะ คือดูเหมือนว่าปืนของนางนั้นจะสามารถใส่พวก ลิฟต์ได้ปะ หรือคอมเพรสเซอร์ติดได้ไหม ไม่ได้แต่ magazine เนี่ยอยู่กับเคซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปถอด magazine มานะ แล้วไปเอาคอมเพรสเซอร์มาด้วย คอมเพรสเซอร์ลองถอด ใส่กับนางได้ไหม ไม่ได้แฮะ คอมเพรสเซอร์รุ่นหนึ่งก็ใส่ไม่ได้ แล้วคอมเพรสเซอร์แต่ละปืนกลมือมันคืออะไรกันฟะ เหล็กเถอะขอร้อง please ไม่เจอเหล็กเลยอ่ะ เผลอๆถ้าเจออีกนี่คือ ถ้าเป็นผู้หญิงอีกอ่ะผมก็ต้องดูก่อนนะว่าอาวุธนางโหดไหม ถ้าโหด จัดมาเนี่ยครับ เอาไอเคออกไปเลย เพราะว่าผมนั้นจะเอาเป็นแบบเน้นสายโหดอ่ะเพราะบอสอ่ะมันตบแรงมาก ทำให้ภาพจำของผมมันยังชัดเจน ที่ผมโดนบอสตบแล้วล้มนอนกองกับพื้นน่ะ แล้วต้องเดินลากขามาในที่อย่างนี้เนี่ย ภาพจำมันชัดเจนเกินไป เกินไปซะจนผมเริ่มรู้สึกระแวง หวาดระแวงและหวาดกลัว หวาดกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้ผมเดี้ยงได้อะ อู้ ถ้ามีของจะมาให้นะ เอาเป็นใครดี เราจะเอาให้น้องใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าสายลูกซองมันไม่จำเป็นต้องมีเกราะหนาหรอกถูกไหม โอเคเอาละ เราอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนักนะ โอเคแล้วเศษเหล็กมาแล้ว ผมว่าเราจะรอดแล้วก็ได้ อิซาเบลล่านี่เผลอๆแข็งแกร่งกว่า ตัวละครผู้ชายบางตัวอีกนะเนี่ยอึดกว่ามากเลย แล้วก็อย่างที่ไอคอมเมนต์นั้นบอกเลยนะผมนะ คอมเมนต์ part เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ละ น่าจะ part 7ไม่ก็ part 8มั้งที่บอกว่าทางใต้ของดีแต่ว่าตัวโหด ผมหมอพูดเลยนะ โหดจริงครับไม่ได้โม้แม่งบอสตบผม2ทีผมร่วงอะ ภาพจำจึงชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างจริง แบบโดนตบร่วงอ่ะโอ้โห โหโดนตบร่วงแบบโคตรโอ้โห ผมพูดไม่ออกเลยตอนนั้นอ่ะ โอ้ แหล่งมั่วสุมของบอสนี่หว่า เหล็กผมมีอยู่48ว้าว อุ้ย อันนี้ damage เท่าไหร่นะโอ้77อะ ว่า จะปลดประจำการแกแล้วไหวหนู ติดกริปติดอะไรเลยอ่ะ ติดไม่ได้ ใส่กริปใส่ไฟฉายได้ ใส่คอมเพรสเซอร์เลย ไม่มาคอมเพรสเซอร์มานี่ เอากริปไปใส่ซะไม่ได้ คอมเพรสเซอร์ตัวอยู่ไหน นี่ไงใส่เลย จะต้องไปเอาแม็กจากเอลิโก้มาด้วยนี่ไงเดี๋ยวไปเอา หุยปืนโหดผมมาละ เฮ้ยปืนโหดผมมาละ ใครมันจะไปคิดกันครับว่า เราจะเจอปืนแบบนี้ กันเนี่ยค้นกล่องงูค้นกล่องแบบ ไม่ค่อยดีแต่เจอปืนโหดเนี่ยนะโอ้โห ตอนนี้คือผมหุบยิ้มไม่อยู่เลย ของดีจัดๆแล้วแบบผมเจอคิดดูดิ แล้วมาเป็นอาวุธขั้นเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยผมเจออาวุธเนี้ย SRS ทุกคนเนี่ย ผมเจอกระบอกเนี้ยโอ้โห เกือบตันเกมอะ เดี๋ยวผมมาแต่งเดี๋ยวต้องแต่งปืนเพิ่มเติมก่อน โอ้โห ปืนอย่างโหดอะทุกคนปืนโหดมากโหดจนแบบโหเลยอะ มอสนัดเดียวร่วง มาคิล่า โอเคลิโก้มานี่ มาแทนบากิล่าก่อน แล้วก็รู้ไหมฉันจะถอดอะไร เอา magazine มานี่ แล้วก็บากิล่าอยู่ไหน บากิล่ามา เข้าแทน อิซาเบล่า แล้วก็อิซาเบล่าไป ปุยปุยำ ก็บ้าละนี่ไงเรียบร้อย นี่ไง ผมให้หมายเลข2ไปนี้ละว่าผมจะใส่ magazine ไปหน่อยแล้วกันนะ magazine ไม่ใส่เลย แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย ช่องตรงนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ที่รู้คือใส่กิฟต์ได้ไหม ใส่คลิปไม่น่าได้นะเนี่ย เราจะลองดู ตอนนี้ดูนะครับ ดูที่ว่าแต่งได้ไหมรุ่นหนึ่ง ใส่ไม่ได้วะ อือฮึ อือฮึมังกร ใส่ไป อือฮึ แจ๊ะ ไม่เป็นไรเฮ้ยเคเป็นไรเค ผมจะเอาหลอดของไฟฉายของบักเคมานี่ อันนี้คือ เพิ่มกระสุน 3.10 แล้วเนี่ย เหมือนกัน นี่เลย แต่งจัดเต็ม ผมขาดแค่เศษเหล็กนั่นนี่ ก็นะผมก็สำหรับ Bad to Bad Apocalypse นะครับผม part นี้นะก็ขอจบไว้ แต่เพียงนี้นะผมไม่ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ